นั่นคือต่างประเทศเรามาดูเรื่องในประเทศกันบ้างหลายคนจับตามองเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตนะครับซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ออกมาระบุข้อมูลนะครับว่าพร้อมเดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ตเตรียมประชุมคณะกรรมการสัปดาห์นี้ครับชี้ว่ารอไม่ได้เหตุเศรษฐกิจหนักหน่วงขึ้นประชาชนขาดความมั่นใจครับ
ครับ
นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยข้อมูลนะครับว่าความคืบหน้าของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตร่วมกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับก็ พบว่า 1 เดือนที่ผ่านมานะฮะตอนนี้เองทางเศรษฐกิจหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆเป็นภาวะที่ประชาชนขาดความมั่นใจในการจับจ่ายนะฮะภาคการลงทุนก็ไม่กล้าลงทุนอัตราเงินเฟ้อที่ติดลบ4
ครับ
เดือนต่อเนื่องสถานการณ์ของประเทศไทยในขณะนี้เหมือนปลาในบ่อคือประชาชนคือปลาเมื่อน้ำในบ่อน้อยนะครับปลาก็ดิ้นอยู่ไม่ได้
ครับ
อันนี้เปรียบเทียบนะฮะให้เห็นภาพเนื่องจากไม่มีน้ำเพียงพอสิ่งที่สำคัญคือต้องเติมน้ำให้พอกับจำนวนปลาและขนาดของบ่อเราต้องการเม็ดเงินใหม่ก็คือการเติมเงินผ่านดิจิตอลวอลเล็ตผ่านพระราชบัญญัติกู้เงิน
อืม ครับ
อย่างไรก็ตามต้องรอความเห็นจากปปช.ก่อนนั่นเองครับซึ่งเรารอถึงขนาดนี้แล้วแต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนเห็นว่าจะเอาเข้าที่ประชุมในสัปดาห์นี้สิ่งที่ปปช.ส่งมาคือข้อเสนอแนะและข้อห่วงใยไม่สามารถมากำหนดทิศทางของนโยบายรัฐบาลได้จึงจะนัดหมายบอร์ดดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่
ครับ
ภายในต้นสัปดาห์นี้ครับ
ใช่แล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่า สถานการณ์ของประเทศตอนนี้นะครับเราถึงขนาดนี้แล้วยังไม่ได้มีความชัดเจนทุกวันนี้รับฟังเสียงจากภาคเอกชนนะครับยกตัวอย่างธนาคารต่างๆทุกคนเห็นประโยชน์จากโครงการนี้แล้วก็อยากที่จะเข้ามามีส่วนร่วมเราต้องการสร้างแอปพลิเคชันที่มีระบบการแลกเปลี่ยนกลางของภาครัฐสามารถเชื่อมต่อกับธนาคารพาณิชย์และก็สถาบันการเงินของรัฐได้ในที่ประชุมนะครับเขาก็จะมีการมอบหมายให้คณะกรรมการหารือเพื่อที่จะเติมกับกลุ่มธนาคารสร้างการเชื่อมต่อระหว่างธนาคารพาณิชย์กับดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลนะครับให้ประชาชนเนี่ยได้ใช้อย่างกว้างขวางครอบคลุมมากยิ่งขึ้นเราทำงานคู่ขนานรอความเห็นจากปปช.หากมีความเห็นออกมาเมื่อไหร่เนี่ยจะมีการประชุมนะหาหนทาง
ครับ
อันนี้เป็นเสียงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหรือว่าท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ